คนที่เคยเกิดเป็นพญานาคเชื่อว่าหลายคนในนี้คงเคยผ่านการเกิดในภพภูมิพญานาคกันมาแล้วทุกคน เพราะหากไม่เคยเป็นพญานาคมาก่อน จะไม่มีทางสนใจหรือชอบเรื่องราวของพญานาคแน่นอน เพราะพญานาคเป็นเทพจุติโอปาติกะทิพย์วิเศษชาติเดียว ที่สามารถติดตามข้ามภพข้ามชาติแรงกล้ามาก หากใครเคยเกิดในเชื้อชาติพญานาคมาก่อน แม้เพียงแค่ชาติเดียวก็ไม่แปลกที่จะเคยฝันเห็นพญานาคหรือมีความสนใจใฝ่รู้เรื่องของพญานาค และบางคนอาจเคยเกิดเป็นพญานาคซ้ำๆชาติ ติดต่อกันมากกว่า 7 ชาติ บุคคลกลุ่มนี้จะมีความสัมพันธ์แนบแน่นเป็นกรณีพิเศษ เพราะชาวบาดาลเชื่อว่าเป็นเลือดบริสุทธิ์จะต้องตามรักษาเผ่าพันธุ์ให้สืบไป พวกนี้จะมีสมาธิไว มีสัมผัสพิเศษมาแต่กำเนิด ส่วนคนที่เคยเกิดเป็นพญานาคเพียงแค่ผ่านๆเพื่อแค่ชดใช้กรรมแห่งการเกิดแก่เจ็บตาย ชาติหนึ่งชาติใดก็ตามในวัฏสงสาร ก็จะมีความสัมพันธ์ที่บางเบาลงมาตามลำดับ แต่ในทางกลับกัน หากเคยเกิดมาเพียงแค่ชาติเดียว แต่สร้างกรรมใหญ่ทำให้พญานาคในชาตินั้นโกรธแค้นสาปแช่ง กรรมนั้นก็จะคอยหลอกหลอนติดตามมาทุกภพทุกชาติเช่นกัน เพราะชาวพญานาคเป็นเทพมีบุญมาก บำเพ็ญเพียรตบะที่แรงกล้า สัจจะวาจาเป็นที่หนึ่งในบรรดาเทพทุกชั้นสวรรค์ หากได้รักใครก็จะรักติดตามไปทุกชาติ หากได้เกลียดชังใครก็จะตามแค้นทุกชาติเช่นกัน เป็นอาถรรพ์ของชาวบาดาลที่มีกรรมแสนวิเศษพิสดาร ไม่ว่าอดีตชาติจะเคยเกิดในภพภูมิใด มีความหนาแน่นหรือบางเบากับองค์พญานาค พ่อปู่แม่ย่าองค์ใดๆในชาติไหนก็ตาม การที่มีหลายคนฝันเห็นพญานาค หรือรักศรัทธา มีความผูกพันแปลกประหลาดนั้น เชื่อว่าทุกอย่างคือบุพกรรม หรือบุญสัมพันธ์ต่อกันในอดีตชาติ เขาอาจเป็นปู่ย่าตายาย พี่น้องที่เป็นบรรพบุรุษของเราก็เป็นได้ หากใครมีความฝันจงทราบไว้ตรงนี้เลย ว่าคุณคือพญานาคมาเกิดแน่นอน เพราะหากไม่ใช่พญานาคจะไม่มากล้ำกลาย บทความทุกบทเทวดามาสื่อมาบอก เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนทราบว่า บทความมีมนต์นาคสื่อใจ ใครที่มีสิ่งต่างๆที่เป็นของพญานาค สมบัติพญานาค มีความฝัน ความรัก ความผูกพัน ไม่ว่าจะกรณีใดๆก็ตาม ล้วนสัญญาเก่าๆของชาติเดิมที่ติดตามมารักษา มาบังคับกำกับให้เราต่อสัญญาเดิม คือการบำเพ็ญเพียรให้บุญเก่าไม่สลายหายไปตกสู่อบาย ทาน ศีล ภาวนา พญานาคท่านจะบังคับทดสอบ คัดภูมิจิตเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติในที่สุดขอขอบคุณเรื่องราวดีๆจากหลานปู่ศรีสุทโธนาคราช และลี้ลับในศรัทธามิติใต้บาดาล และนี่คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง By ดาว เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ